หนามแม่งเต็มพื้นไปหมดมาตั้งหมดแล้ว Unleash the Horde
ลงไปรอเลย
ไม่มีคอร์สโบมา
อืม
นะตายหากันหมดแล้ว โอ้มันเริ่มเทไปทางขวาแล้ว
มาแล้วข้างบน
ว้าวว้าวว้าวนี่มองไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> ตัวตัวหนึ่งมันจะมาไล่ตีเขามันโดนในเนี่ยรถเข็นชนตายหาไปเลย
<laughs> ทำไมไม่โดนเลยวะบอกที
ฮะ กากไง
เอ๊ะ
<laughs> ด่า ทอรินแย่งคิวเขาอะ <laughs> ทอรินคงบ่นนะค่าน้อยก็มีปัญหาค่าเยอะก็มีปัญหา โอ้มันเทไปฝั่งซ้ายเต็มเลยเพิ่งเห็น <laughs> ดอดอฟซ้ายแกตายไปแล้วอะ
จะฆ่าทำไม
ทอรินไม่ ต้องมีคนดูมาด่าเขาแน่เลยว่าว่ารู้จักว่าดูหนังฮอบบิทไปทั้งสองภาคเสือกรู้จักดอฟแค่ตนเดียว
ไปเก็บยาก่อน เขาจิ้นเขาจิ้นทอลิงกับบิโบแค่นั้นแหละ
บอกช่วยบอกชื่อดอฟมามากกว่าหนึ่งตัวหน่อยดีเขาอยากเอามาพูด
ก็มีอะไรอ่ะ
ไอ้คนรอๆอ่ะเออคิรีป่ะคิรีนั่นน่ะ
เอ่อคิริคิริปะ แล้วก็ จำไม่ค่อยได้อะ
มีบอมเบอร์ที่จำได้ตัวอ้วนอ่ะ บิลโบบิลโบไม่นับ
เลยสิ อืม
<laughs> ลืมแล้วอ่ะเป็นไปได้ไง ดูแวบหนึ่งลืมแล้วให้ตายเถอะพี่น้อง <laughs> แกตะกี้ดูออฟมันในเนี่ยมันตะโกนว่า elf hide your woman
ฮะ
มันบอกว่าแบบเอลเอาผู้หญิงของแกไปหลบซะอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าแบบคนหล่อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนหล่อมาแล้วเอาผู้หญิงหนีไปซะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นจะตกหลุมรักข้าอะไรประมาณเนี้ย สุดยอดอะลุง สูงพอจู่จุบแล้วหรือไง อู้ตรงนี้วางได้ด้วยอ่ะเพิ่งเห็น ว้าว ถ้าวางเนี่ยล่ะไม่ได้ เขาวางนี่ดีกว่า barricade ตรง
ไม่แกไปวางตรงประตูหน่อยก็ได้
ประตูไหน ประตูไหนประตูไหน หาหาหาประตูไหน
ประตูทองข้างหลังเผื่อมีตัวอะไรหลุดเข้าไป
ฮะ ข้างไหน อ๋อไม่เอาอ่ะใช้เยอะ มันอันมันอันละเก้าร้อยนะแก
โอเคพร้อมยัง
ธนูอันละหกร้อยเองไอ้ไม้ทื่อๆเนี่ยเก้าร้อยอ่ะ
พอยัง
มา Unleash the Horde ดูข้างบนด้วยนะจ๊ะ
ดู
ยิ่งไม่ค่อยโดนอะ อัดระเบิดมันเลยดีกว่าไม่ต้องเล็ง รู้สึกแย่โดนหลบได้หลายลูกโอ้ไปทางขวาแล้วพี่น้อง นี่
มาแล้วหมด
ว้าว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  จัดไปเลยข้างล่างยังไหว เฮ้ยเฮ้ยระเบิดว้า อ้าอ้า เหลือเลือดแบบจึงหนึ่งอะ
ระวัง
ไม่มันมาทำลาย barricade ตรงจุด warp อะ เหลือเลือดอยู่จึงเดียวโอ้เจอ potion แป๊บนึงเขาจะวิ่งฝ่าไปเอาเออได้ด้วย
โอ้ยขึ้นไม่ได้
ได้ด้วยได้ด้วย
มาอีกแล้ว
นะ ไล่กระทืบมันเลย ดูโอ้ฝั่งซ้ายแม่งไปเยอะแล้วเขาถอยไปดูแลฝั่งซ้ายแล้ว ลุงตายหาไปแล้วตัวนึง <laughs> จากทอรินเหลือลุงแล้ว นึกไม่ออกจริงๆอ่ะ
ฮอลินเป็นลุงแล้ว
เออแต่ทอรินมันรุ่นพ่อเลยนะจริงๆถึงจะหล่อแค่ไหนก็เถอะ
เฮ้ยแกมันจะ
โอ้ย เขาจะตายหายอะ ไม่เอาไม่ตายไม่เอาไม่ตาย ต้องรอดต้องรอดโอ้รอดด้วยเหลือเลือดจึงหนึ่ง สุดยอดอ่ะ มึงไหวจริงๆแบบกำลังเข้าไปตะลุมบอลอยู่ๆว่า sapper มาชิบหายกันหมดเลย โอ้หนึ่งเขาวางไอ้นี่ให้ดีกว่า แกโดดข้ามได้ไหมถอยถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อยถอย นี่
ยุง
นี่เขาวางให้อย่างงี้โอเคไหม
วางทำไมฟ้าขึ้นลำบากเอาลงไปไม่ต้องมีหรอกมันไม่มีตัวไหนขึ้นเลยตรงเนี้ย
จริงดิ
เออ
นึกว่าเป็นที่นิยมมาแถวนี้ อืม ไม่รู้จะวางตรงไหนดีอะ เขากันทอรินให้แล้วกัน แกเอานี่หน่อยดิแกมาขยับดอฟตรงนี้ตัวหนึ่งหน่อย
อืม
เนี่ยขยับมาตรงข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยไม่ไม่ไม่ข้างหลังที่กำบังตรงเนี้ยให้มันยืนตรงที่เขายืนอ่ะ เออมันจะได้ยืนยืนป่าป่าเรื่อยๆเพราะมันทุบห่วยมาก มา Unleash the Horde Never get past me
เอาไปรอ
โคตรเกลียดพวก Heavy Orc อะมันยิงตายลำบากเหลือเกิน
แกต้องเก่งพอ
ฮะ โอ้ยเขาเก่งพอ เออบางทีนะเรายิงเลยมันกระเด็นกระเด็นไปอะแล้วมันแบบมันไม่ตายแล้วมันทำไปตกแบบหลังที่หลังแบบพวกกับดักเราแล้วอะโคตรแย่
อืม ข้างบนมาละ
จัดการเลยข้างล่างโอเคอยู่ มีแต่พวก Battle Orc มาเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า Heavy Orc อะ โอ้มานาจะหมดแล้วพี่น้อง ไม่เป็นไรมานาหมดยังเหลือดาบอยู่ <gasps> ขวดมานา เย่ นี่
โอ้ยมันเทไปฝั่งนี้เต็มเลยนะ
ฮะ มึงเทมาเองอะโด
ข้างบนมาอีกแล้ว
ไปดูข้างบนไป แป๊บป้าโอ้โห ระเบิดกลางพวกเดียวกันตายห่าหมดเลยสะใจอะมึงนี้ โอ้ย <laughs> แกยิงเลยพวกตัวข้างบนมันร่วงใส่หัว ติด slow อ่ะมันโดนแล้วมันติด
อืม
slow
มีตัววิ่งเร็วออกมาแล้วจ้ะ
ใช่แล้ว เป็นไรหรอกไม่ไม่รอดหนามตูดมัน จะหมดทีเนี้ย นี่ดาบสุดท้าย ว้าวว้าวว้าวเต้นให้ดูก่อนอูอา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 
รำคาญจัง
เท่ออกดูดิ เย่เย่เย่
ไปไกลๆ
ทำไมไม่ ไงดีไม่รู้จะวางอะไรแล้วอ่ะ
เขาวางโจ๊กต่อไป
เออ ฮะอะไรนะโจ๊ก โจ๊กที่กินได้นะ มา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  อะไรอ่ะ ไม่ได้เล่นมุกแป๊กซะหน่อย
พร้อมยังคะอีกสองรอบ
จะเอาไปไม่รู้จะเอาที่กำบังไปวางตรงไหนดีอะ แกขยับนี่หน่อย
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเพราะตรงนี้มัน
แกขยับ ขยับดอฟมานี่หน่อยมาติดข้างหน้านี่เลย
นะ
เออเนี่ยให้ให้อยู่ให้อยู่หลังที่กำบังเนี่ยมันจะได้ปาระเบิด
เนี่ยนะ มาไว้ตรงนี้อันหนึ่งดีดิเนี่ย
ไหน
เนี่ยตรงที่เขายืน
ฮะแต่มันมันไม่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะคือมันเดินเดินเดิน
ไม่จะเอาโดกวางสองตัว
เนี่ยเขาจะวางให้ตรงตรงเนี้ยมันจะได้อ้อมเยอะๆหน่อยโอเคนะ
โอเครอนี่เลย
แต่มันจะล่อ sapper มากเลยนะ <laughs> พวกหอบระเบิดมันจะวิ่งใส่พวกที่กำบังเนี่ย มา
รอยัง
Unleash the Horde เกิดเกินมาแล้ว เงินเต็มไปหมดเลยโอเจ
อืม
ว้าว
คิดว่าดอมันใช้ได้ไหมอะครั้งหน้าเขาจะลองเปลี่ยน
ใช้ได้ใช้ได้คือมันก็แบบเป็นตัวที่มาแบบมาคอยเสริมให้อ่ะ มันก็ช่วยแบบคุ้มกันให้ได้ดีเหมือนกัน น่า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 จะไปทางขวาแล้ว
เกลียดตัวบินจังเลย
จะไปทางขวาแล้วน่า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 เห็นแล้วเห็นแล้ว กุ๊กกู กู <laughs> โดนพิษกลายเป็นโครงกระดูกเฮ้ยโกเลมมาชิบหายเลย
ไม้ข้างบนไม้แล้ว
โอ้ยเขาต้องมาตีโกเลมฝั่งนี้ละ โอ้อัดระเบิดเยอะๆนี่มันก็ตายหาหมดเลย Sapper มา Sapper ตายหาแล้ว Sapper มา Sapper ตายหาอีกแล้ว อืม
ตายแล้วเหรอ
หมดแล้ว รอ
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว นะตอนนี้เขามีตังค์ทำ barricade กันแล้ว เขาโปะอันนี้หมดเลยได้ไหมเนี่ยอุ้ยได้ด้วยอะเจ๋งอะ <laughs> วาง dwarf ฝั่งนี้เพิ่มมา
ฮะ
ฝั่งซ้ายวาง dwarf เพิ่มเพิ่มมา ดูดิอุดหมดเลยอะ เจ๋งอะกลายเป็นกำแพงเมืองแล้วอะ <laughs> มันจะเริ่มเป็นเกมสร้างเมืองเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย
อืม พร้อมยัง
อ่ะพร้อมแล้วลุยเลย Unleash the Horde นี่มันจะชอบเริ่มมาฝั่งซ้ายก่อนตลอดเลยสักพักค่อยๆเทไปขวา
เอางี้ไหมเดี๋ยวเขาจะเป็นคนคอย
ด่า
ใส่ของฮิวมาด้วยเพราะว่าเผื่อเลือด
เออแล้วแต่คือถ้าเราระวังตัวดีๆมันแทบไม่ได้ใช้เลยไงถ้าไม่เอ๋อจริงๆอย่างที่เขาวิ่งไปชน Sapper อะ
ก็ไม่ก็เผื่อไว้ข้างบนมาอืม
เนี่ยแล้วแต่มันจะไม่ได้ใช้เยอะไงแต่มันก็คือแบบเผื่อไว้อะ วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนเฉยเลย แกมันขึ้นมาได้ไงฟ้าไม่เห็นเลย
ไง
มาสองตัว
จัดการอยู่
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วไม่เป็นไร โอ้ยข้างบนมา
ข้างบนไหนบนฟ้า
เปล่าเอ้ย
วู้ฮู้ วู้ฮู้ แค่ไอ้พวกข้างบนมันบนฟ้ามันยิงใส่เขาอะ โหแหลกเลยอะตีกันหนักมาก
แกมีหลุดไปตัวนึงปะวะ
ไม่นะ
เขาแหลกว่ะ
เขาก็แหลก Potion ไม่ใช่ potion นี่หว่า รอ ไม่พลาดกับดักอะ โฮโฮโฮ อืมฝั่งนู้นเหลือ barricade ป่ะหูยังเต็มอยู่เลย เอาเป็นว่าไงดีอะเขา
อืม
เอ้ข้างบน อืมวางดีเหรอ เพราะเดี๋ยวเขาจะปิดให้หมดเลยไง
อืมแล้วแต่
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาปิดข้างบนตรงเนี้ยนะ เขาปิดสองอันข้างบนตรงนี้มันจะได้ไม่ไม่โผล่ขึ้นมา
อืม
แล้วแกจะได้วิ่งไล่ยิงตัวนู่นตัวนี้ง่ายๆอยู่ เขาก็จะปิดทางนี้ด้วย
เขาเอาโจมาช่วยข้างบนกัน หอมยัง
เออพร้อมละ Unleash the Horde
เกมนี้แม่งกดจนนิ้วชี้เจ็บ
คราวที่แล้วเล่นคุกกี้คุกคิกเกอร์นิ้วแฉะตอนนี้เล่น Orcs Must Die จนนิ้วแฉะ
อืม
สรุปแล้วไม่ว่าเขาทำอะไรเมาส์เขาก็จะแฉะ เอาจริงๆเขาเกลียดเมาส์เขามากเลยมันเป็นเมาส์ขาวอะแล้วพอใช้นานแค่ไหนปุ๊บขี้มือก็จะลงแค่นั้นน่ะแล้วทุกวันก่อนใช้ก็ต้องมานั่งขูดขี้มือ แล้วมันจะเห็นหมดเลยว่าแบบมือเราสกปรกแค่ไหนแบบมีขี้มือติดเยอะๆโคตรทุเรศอะ
อิว
ว่ามามันทุเรศไหม ไม่เอาจริงๆเขาว่าขี้มือเขาสะอาดพอสมควรเลย อ้าว โอ้โหเยอะได้ใจอะไปทางซ้ายกันเต็มเลยอะ แหมมาทั้งสองทางอะครับเนี่ย อ้อยพวกบนฟ้ามันร่วงใส่หัวเขา
อืม
โอ้โหบินกันเต็มฟ้าเลยอย่างงี้ วันนี้วันที่ออกบินได้โอ้ยกองทัพคอสโบ กองทัพคอสโบมาอีกแล้ว
มัวซัวมาก
เออแปลกใจเนี่ยเขายังไม่โดนยิงเลย ไม่มีกระสุนแบบวิ่งผ่านแวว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 ไปเรื่อยๆมาอัดระเบิดให้เต็มที่เลยเห็นใกล้หมดเวฟแล้ว ยังไม่หมดนะเนี่ย เข้าใจผิดอะไรนิดหน่อย นี่ไหน จัดหนัก จัดหนักเลย
เย่
โอ้ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะ ยิงมาเลย ฆ่ามัน
ก็มันเปลี่ยนเกาะแล้วไม่เอาอ่ะ
ฆ่ามัน เขายิงเลยก็ได้